เยอร์นะคะ นางสาวหนูดีสุปันโนนะคะ นางสาวยุพดาคำภูแสน นางสาวสิริพรชินธมาศและนางสาวเพ็ญพิชชาพรหมสิริค่ะ โอ้โห ชุดมาแบบเรียบง่ายแต่มีความเซ็กซี่นะคะ มาในคอนเซ็ปต์ Day of the Dead นะคะ โดยคณะสีชมพูค่ะ
ระหว่างนี้เป็นการแสดงความสามารถของคทากรคณะสีชมพูนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และขบวนต่อไปนะคะเป็นป้ายผู้นำเชียร์นะคะ โดยนายสุรสิทธิ์วิสุกันนะคะ เป็นทีมของผู้นำเชียร์นะคะ โดยในปีนี้นะคะ สีชมพูนะคะมาในคอนเซปต์ Day of the Dead นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความตายนะคะ เทศกาลของชาวเม็กซิกัน เพื่อการต้อนรับรับการกลับมาของเหล่าดวงวิญญาณญาติและบรรพบุรุษอันเป็นที่รักค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห มาในคอนเสิร์ตคอนเซ็ปต์คอนเสิร์ตแล้วค่ะตอนนี้ Day of the Dead เหมือนคอนเสิร์ตเลยค่ะค่ะ และขบวนต่อไปนะคะ เป็นป้ายข้อความนะคะ ในการรณรงค์นะคะ Stop Bully นะคะ แล้วก็มีการบูลลี่ ไม่ใช่เรื่องสนุก แต่เป็นการสร้างบาดแผลไปต่ออาจริงๆ จริงด้วยนะคะ การบูลลี่ไม่ใช่เรื่องตลก แต่ที่ตลกคือคนที่บูลลี่จริงนะคะ แบบนี้แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นขบวนนักกีฬานะคะ โดยป้ายขบวนนักกีฬานางสาวนันทิพัฒน์ยาทองชัย และนักกีฬาจำนวนกว่า หนึ่งแสนคนค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพูด้วยค่ะ
ตามมาติดๆนะคะ เป็นคุณครู
ค่ะตามมาติดๆเลยค่ะคุณครูจูน
ผู้ถือป้ายนะคะนำโดยคุณครูวัชราพรศรีสร้อยนะคะ
ค่ะคณะครูของเรานะคะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
นำโดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูยงจิตสัพพโส
ค่ะ ผู้ถือป้ายคุณครูวัชรพรศรีสร้อยนะคะ ตามมาด้วยคุณครูรุ่งทิพย์จันอ่อนนะคะ คุณครูเย็นฤดีนะคะ คุณครูณัฐการนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านเลยนะคะ ในกลุ่มสาระการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ตามมาติดๆค่ะ เป็นวงวงดุริยางค์
โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาค่ะ